สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกสมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะโลกของธุรกิจเครือข่าย เป้าหมายคือการปักหมุดความสำเร็จตั้งแต่วันแรก ๆ ที่ลงมือทำค่ะ เพราะว่าเป้าหมายคือขุมทรัพย์มหาศาล หากคุณผู้ชมคิดอ่านอย่างเข้าใจ และวันนี้ค่ะ คุณศุภร ธัญญวาสผู้บริหารระดับไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์จะมาไขข้อข้องใจค่ะว่า ขุมทรัพย์มหาศาลจากการทำงานอย่างมีเป้าหมายนั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
และทางจะไกลไกลอีกสักเท่า
สวัสดีค่ะท่านผู้นำที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยอยากจะรู้จังเลยพี่เหลียงก่อนทำกิฟฟารีนได้ทำยังไง มันมีแรงบันดาลใจ เชื่อแน่ว่าทุกท่านน่ะนะคะ ที่ทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจ และมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ งานกับเงินเดี๋ยวนี้เนี่ยรายได้มันสวนทางกันท่านว่าจริงไหมคะ เดี๋ยวนี้ท่านมีเงินห้าร้อยบาท ไปซื้อกับข้าวในตลาดสิมะนาวลูกละเท่าไหร่คะเก้าบาทสิบบาท โอ้โห มันไม่พอจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มนุษย์เงินเดือน เดือนหนึ่งเขาใช้ยังไม่ถึงเดือนเลยหมดแล้วนะคะ สิ่งเดียวนะคะ ที่จะทำได้ก็คือต้องทำไมคะ กู้ กู้อย่างเดียว สมัยนั้นน่ะนะคะ สิบเจ็ดปีย้อนหลัง ก็ยังรับราชการอยู่ ก็จับเพื่อนนะคะ จับคู่ สมัยก่อนนะคะ แบงก์ธนาคารต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมทว่า อ้าว จับคู่ทำบัตรเครดิตเคยไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็มี เดี๋ยวนี้มันเยอะ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีหรอกนะคะ แต่เพิ่งจะมี พอจะมีปุ๊บเขาก็โฆษณาการบริการของเรานี่นะ จะเป็นเหมือนแบบพี่น้อง ไปเลย ครูข้าราชการทั้งนั้นเลย เงินเดือนเหลือกัน เอ่อ เดือนละพันสองพันนะคะ ไปกันเป็นแถวเลย จับคู่ พอจับคู่ไปปุ๊บไปธนาคาร ท่านรู้ไหมคะ เขาจะมีแผนก เขาเรียกอะไรสัมภาษณ์ เขาจะมองหัวจรดเท้าเลย พี่เนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครดูถูก ไม่ชอบให้ใครมองหัวจรดเท้า ท่านชอบไหมอะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมด เฮ้ย เราข้าราชการนะ แต่งชุดข้าราชการมาเนี่ย ทำไมมองเราถึงขนาดนี้ และอยู่เป็นใคร แค่เป็นพนักงานเท่านั้นเอง เชื่อไหมคะ ยังไม่ถึงคิว เพื่อนเขาจับคู่กันก่อน มาเลย พอดูสมุดปุ๊บนะ ทำไมเหลือเงินแค่นี้ เอาเงินไปไหนหมด ดูสิตั้งแต่รับมาเนี่ยเป็นปีเลยเนี่ย ทำไมเหลือแค่นี้ โอ้ย อย่างเงี้ยจะมากู้ เอา ท่านรักเพื่อนไหมอะ ท่านรักเพื่อนไหมถามจริงไปด้วยกันอะ ฉันเป็นคนที่แบบทนไม่ได้เลยจริงๆนะ ฉันก็เลยบอกว่า คุณเป็นใครอ่ะ ผมเป็นพนักงานไงล่ะหน้าเขาก็บากด้วยคิดดูนะการพูดกันจาแบบนี้นะคะ ผมเป็นพนักงานไงล่ะอ้าว พนักงานแล้วคุณมีหน้าที่อะไร ก็ให้บริการคุณไงแล้วคุณพูดอย่างนี้เหรอ เออก็ผมถามนี่ไงเออคุณถามอย่างนี้เขาเรียกว่าตะคอก คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง แล้วปรากฏว่าเพื่อนอายไม่ฮะกลับละ พากันกลับหมดก็ปรากฏว่าไม่ได้กู้สักคนเลย พอวันรุ่งขึ้นเพื่อนก็บอกว่าวันนี้จะไปใหม่ พี่ก็เลยบอกจะไปเพื่อนพอมึงอยู่โรงเรียนพอแล้วก็เลยไม่ให้ไปนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเลยนะเจ็บใจเป็นคนที่เจ็บใจมากเลยแค้นใจจริงๆสักวันหนึ่งใครดูนะฉันจะรวยให้แกดูเสร็จแล้วนี่นะคะก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง เนี่ยนะสักวันหนึ่งใครดูนะ ฉันจะรวยให้ ฉันจะมีเงินให้ให้ธนาคารมานั่งอ้อนวอนฝากเงินหน่อยฝากเงินหน่อยฝากเงินหน่อยเพื่อนมันขำกากเลยโอ้โหฝันเป็นเสลียนเอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะนี่แหละเป็นคนที่แบบไม่ยอมสักวันหนึ่งฉันต้องรวยให้ดูนะคะถ้าใครคิดอย่างนี้นะแน่นอนสักวันต้องรวยจริงๆนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่าอยากรวยเหรอไปนี่ไปฟังบริษัทนี้เนี่ย เขาพูดได้ดีมากเลยนะพูดให้คิด เป็นคนที่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะพอไปนั่งฟังปุ๊บหลายๆบริษัทก็จะพูดอย่างเงี้ยยกย่องพูดถึงมหาเศรษฐีของโลกเคยได้ยินไหมคะอ้าวนี่คาร์ลอสสลิมบ้างบิลเกตบ้างนี่นะอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยรวยด้วยตัวเองเคยได้ยินไหมคะฟังแล้วโอ้ยตายแล้วแกรู้จักเขาเหรอเนี่ยใจเองนะก็กลับมาเล่าให้เพื่อนฟังเฮ้ย ฉันไม่เอาอย่างเงี้ย ฉันไม่รู้จักมันสักคนหนึ่งถ้าฉันจะรู้เนี่ยฉันต้องเห็นบ้านเขาอยู่ที่ไหนเขาประสบความสำเร็จยังไงอันนี้อยู่ถึงโน่นอเมริกาไปได้เหรอรู้จักเหรอใครจะพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะคะนั่นแหละนะคะก็เลยเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนฟังอีก มาเล่าความฝันให้เพื่อนฟังฉันจะรวยด้วยตัวเองฉันไม่ฟังเลยพวกนี้เพื่อนก็ขำก้ากเองโอ้ยเธอนี่ช่างเพ้อฝันเหลือเกินเคยเจอไหมคะเพื่อนเป็นแบบนี้เคยไหมเอ้ยฝันอีกแล้วฝันฝันฝันนะเพื่อนมันก็ขำก้ากเลยนะคะก็เลยบอกว่าฉันเนี่ย จะเป็นข้าราชการครูคนแรกของประเทศไทย ที่มีรายได้เดือนนึงเป็นล้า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 นเพื่อนก็เลยบอกว่า กูจะหัวเราะให้ฟันหักเห็นไหมคะฟันเขาก็เริ่มหักแล้ว ขำกลิ้งเลยนะคะเพ้อฝันเลยเอ้ยเงินเดือนข้าราชการครูอย่างเราเนี่ยนะมันค่อยๆไปค่อยๆไปมันเหมือนน้ำซึมบ่อทรายโอ้ยฉันไม่เอาหรอกปีหนึ่งต้องมานอนเออมานั่งรอกันมาต้องมานั่งทำผลงานแล้วมารอเงินอย่างเดียวนะคะแล้วครูตั้งกี่คนนะถึงจะได้สองขั้นสามขั้นเนี่ยโอ้ยไม่เอาฉันรอไม่ได้ นะคะนี่คือแรงบันดาลใจที่จะทำให้มีวันนี้ได้นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยเลือกธุรกิจเยอะแยะไปหมดเลยบางท่านบอกทำไมต้องเลือกกิฟฟารีนนะคะเป้าหมายตรงกันค่ะเลือกที่เลือกกิฟฟารีนเพราะทำง่ายรายได้ดีไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นท่านว่าจริงไหมคะสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละบางท่านบอกว่าโอ๊ยทำแล้วไม่เห็นรวยเลยเคยไหม ต้องถามว่าท่านใช้สินค้าตัวไหนไปเปิดใจและขยายงาน บางท่านไปขยายงานแต่ข้าวสารข้าวสารข้าวสารหิ้วจนแบบหลังแข็งหลังเคล็ดเอวเคล็ดเอวยอกกันไปหมดเลยนะคะข้าวสารกี่ พี วี ดูตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าหิ้วยาสีฟันไปหลอดหนึ่งได้กี่ พี วี เออต้องดูด้วยนะคะ อันไหนที่มันหนักกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสินค้ามันเป็นสินค้าครอบคลุมไปทั้งหมดในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่ตรงนี้ ตอบโจทย์ตัวเองเลยว่าใช่เลย ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจของฉัน ฉันจะรวยด้วยสินค้าตรงนี้ให้ดู อยากเป็นเจ้าของธุรกิจมานานแล้ว แต่เราไม่มีเงินทุนที่จะต้องมาสร้างบริษัทเองนะคะ ไม่มีเงินทุนที่ต้องจ้างพนักงาน แล้วก็หาแหล่งผลิตเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้บริษัทแม่ผลิตให้เรา ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่กระจายสินค้าตรงนี้ เป็นกระจายออกไปให้หมดเลย เพราะเพื่อนเราเยอะ
กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ กับการทำงานอย่างมีเป้าหมาย ซึ่งจะนำมาสู่รายได้อันมหาศาลค่ะ ในแบบฉบับของคุณศุภร ธัญญวาส แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เราจะมาตามกันต่อว่าเมื่อเป้าหมายใหญ่แล้ว แรงบันดาลใจจะต้องสม่ำเสมอด้วย จึงจะก้าวสู่ความสำเร็จได้ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ